ค่ะหลังจากการกรอกข้อมูลแบบสมมติขึ้นมา <laughs> แล้วก็จะมาที่การสร้างแผนภูมินะคะ สร้างแผนภูมิก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสร้างแผนภูมิ ชนิดนี้จะบอกอะไร แต่ว่าในที่นี้ก็จะยกตัวอย่างแผนภูมินะคะ คือยกตัวอย่างรายชื่อสินค้ากับยอดขาย ต้องการให้แผนภูมิแสดง2อย่างนี้ก็กดไปที่คอลัมน์ ก็เลือกช่วงข้อมูลที่เราต้องการจะแสดงค่ะ ก็ไปที่แทรก แล้วก็เลือกคอลัมน์ ในที่นี้เลือกเป็นแผนภูมิ3มิติแบบนี้ละกัน เสร็จเรียบร้อย ข้อมูลก็จะขึ้นมาเลยว่าแสดงยอดขายปากกา 20,000 ดินสอ 15,000 เนี่ยค่ะ นี่ก็คือการทำแผนภูมิอย่างง่าย ก็คือแผนภูมิแบบคอลัมน์ แล้วก็ปรับแก้หัวของมันให้รายละเอียดชัดเจนขึ้น เป็นยอดขายสินค้า โอเคค่ะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอารูปแบบไหนตกแต่งยังไง ก็เดี๋ยวเอาสีนี้ละกันสดใสดี โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับแผนภูมิ แผนภูมิที่สร้างขึ้นมาก็ยังจะอยู่ที่ชีตเดียวกันกับตารางแรกนะคะ แล้วก็แผนภูมินี้ก็สามารถย้ายได้ จะย้ายไปที่ชีตอื่น หรือย้ายไปที่ไฟล์อื่นก็ได้ค่ะ ก็โดยกดย้ายแผนภูมิ แล้วก็เลือกว่าอยากจะย้ายไปที่ไหน โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการสร้างแผนภูมิอย่างง่าย